ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เฮ้ย ข้างหน้าเราก็เป็นอะไรอ่ะ คือดูขยับเหมือนแมลงวันเลยดูดิ ใช่คนปะ เหมือนวับวับเออใช่นะ อ๋อเขาหมุนโถเอ้ยเรียบร้อย ทั้งตี้เลย ดูแล้วถ้าเกิดว่าล่มหมุนแบบนี้น่าจะลงมาช้านะครับ เฮ้ย ลงมาแล้ว เออสวย ทำอะไร จะหนีไปไหน เรียบร้อยมีปืน น็อกสาม น็อกสี่ ตัวนั้น โหกระสุนหมดอ่ะ หาปืนก่อน โหไม่มีเลย ทำไงอ่ะ ไปไกลแล้วโห เม็ดเดียวโดนหัวจะน็อกไหม ต้องลองนะครับ เฮ้ย โดนหัวด้วย เสียดายมากเลย ถ้าเกิดว่ามีปืนครับเรียบร้อยนะ ห้าคิวนะครับ ยิงฟรีสปอร์ตเลยอะ ไป กลับบ้านเก่าก่อน จะหนีไปไหน เฮ้ย เสียงเท้าทางซ้าย ตัวนี้ก็ไม่มีปืน แต่ว่าในเมืองนะ มีปืนนะครับ เราหาปืนก่อน อุ้ย โล่งๆเลย ต้องเอาแล้ว เหมือนว่าเขาจะไม่เห็นผมนะ เราต้องอ้อมไปทางซ้ายนะครับ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว น่าจะเข้าไปในบ้านป่ะ นี่ไง ขยับไปทีนะ เอ้ย ยิงใครอะ หน้าเราใจเย็น เสียงเท้า เฮ้ย เขาบวกกันอยู่ เราแจม เราแจม เรียบร้อย โดนแจมครับ หัวร้อนเลยแบบเนี้ย เออ ว่าอยู่ลืมอะไร ลืมขายของนะ โปรแถม ยู ซี นะครับ เติมได้ทุกราคาทุกวันนะ เติมได้แพ็คละครั้งต่อวันเลยนะครับ แล้วก็เติมทั้งสี่แพ็คเนี่ย ได้ทุกวันนะ รีเซ็ตใหม่เนี่ย ทุกห้าทุ่มของทุกวันเลยนะครับ ใครสนใจเนี่ย แอดไลน์ไปที่ แอท richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือว่าจะเข้าไปเติมในเว็บก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม นะ สามารถผ่อน ยู ซี ได้นะครับ สามเดือน หกเดือน แล้วก็สิบเดือนนะ เฮ้ย เสียงรถข้างหน้าเรา คนนั้นหรือเปล่าอ่ะ ชุดชมพูนะ ที่โดนผมยิงหัว น่าจะเข้าไปในเมืองนะครับ เราตามไปเลยปะ ด่วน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  นี่ไง เสียงปืนด้านหน้านะครับ ในเมืองนะ จอดแล้วคันนั้น โดนแน่เลย มีเสียงปืนทางขวานะครับ มีตัวรอบนอกนะ เราไปเล่นด้านในนะครับ เฮ้ย เรียบร้อยตัวนี้ โอ้ย เฮ้ย หลัง หลังยิงมา เข้าบ้านก่อน เอาตัวด้านหน้าครับ โอ้โห เออ เอาดิ น็อกเอาตายหมดเลย มีตัวรอบนอกนะครับ กำลังวิ่งมานะ แล้วก็ตัวทางขวาเรานะครับ มาแล้ว มาแล้ว รอจังหวะ สวย เฮ้ย นี่ไง เสียงปืน เอ็ม เจ็ด อะอยู่ใกล้เลย เฮ้ย เจอแล้ว เฮ้ย โดนหัว เออ สวย เราต้องเก็บงานนะ ไม่แน่ใจว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าจังหวะวิ่งไปเนี่ยระวังด้วยนะ เก็บงานตัวนี้ก่อน ผมว่าเราบินไปดีกว่า เฮ้ย โห ไม่มีถั่วเซียนอะ เราต้องวิ่งนะครับ วิ่งชิดขอบกำแพงไปนะ แล้วก็ระวังด้วยนะครับ เผื่อว่าเพื่อนเขาจะมานะ เฮ้ย เสียงเท้าหน้าเรานี่ไง มาแล้ว มาแล้ว น่าจะเพื่อนเขาอะ เราขยับไปใกล้ๆนะครับ นอนก่อน หลบเขา สวยเอาตายเลย จังหวะแรกตอนเราเข้ามาชาร์จในเมืองเนี่ย ตี้ที่เขาบวกกันอยู่แล้วเรากระโดดมาด้านหลังอะที่เขามองไม่เห็นเราอะยิงฟรีเลยนะครับ จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเขากิน signature ของ MOS BURGER นะครับ รับรองนะ จังหวะนั้นเนี่ยไม่โดนยิงหลังแน่นอนครับ เพราะว่าเขาจะได้กลิ่นนะ กลิ่นความอร่อยจาก MOS BURGER นะครับ เมนู signature ประจำร้านนะ มะเขือเทศโมโมทาโร่ชิ้นโตนะครับ พร้อมชีสเยิ้มๆนะ ทานคู่กับเนื้อชั้นดีเกรดพรีเมียมนะครับ นุ่มละมุนลิ้นมาพร้อมกับขนมปังราดด้วย meat sauce ฉ่ำๆนะ มะเขือเทศชิ้นใหญ่มากนะครับ ผมว่าเอาจริงๆนะ กินมะเขือเทศชิ้นเดียวอิ่มเลย ไม่ต้องไปกินเนื้อนะ ใครที่สนใจอยากจะลองชิมนะครับ สั่งผ่าน Line Man Grabfood แล้วก็ Robinhood ได้เลยนะครับ แต่ว่าสั่งเป็น combo set เนี่ย จะได้ลดเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะ ลองดูนะครับ เฮ้ย เสียงปืน อยู่ข้างหน้าเรานะ เนินตรงนี้เล่นได้นะครับ โล่งๆเลย เฮ้ย ทางขวา สวย เก็บงานเลย เหมือนว่าอีกที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องขยับมาทางซ้ายนะครับ นี่ไงมีเสียงปืนอยู่ด้านหลังเรา ต้องเล่นตรงแท่นนะครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เสาไฟฟ้าเหรอ เฮ้ย เจอแล้ว สวย ยังเหลือนะ น่าจะเต็มที่เลย น็อกสอง น็อกสาม เหลือคนเดียวป่ะ นี่ไงเสียงปืน ระวังนะ เฮ้ย เจ็บอยู่ สวย เราถอยมาปั๊มยานะครับ เฮ้ย ระเบิดมา น่าจะเป็นตี้ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเราปั๊มยาเสร็จแล้วเนี่ย เล่นเนินตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่า ขึ้นไปด้านบนน่ะ น่าจะมองเห็นฝั่งนู้นนะ แล้วก็มีที่กำบังด้วยนะครับ เราใช้แท่นตรงเนี้ยเป็นที่กำบังนะครับ อยู่ไหนวะ เอ้ย เจอแล้ว นั่นไง สวย กำลังปาระเบิดเลยแม่ เขาไม่รู้นะครับว่าตี้ฝั่งนี้ตายหมดแล้วนะ ตัวนี้เพิ่งโดดลงมา เฮ้ย ตัวไกล เฮ้ย ไปไหน ขับรถหนีไปแล้ว แต่ว่ายังเหลือตัวไกลนะครับ เจอแล้วเจอแล้ว กำลังวิ่งเลย เออ สวย ไป เราต้องตามไปเก็บงานนะ อย่าให้ดึงกันได้นะครับ ผมว่าเพื่อนเขาเนี่ย น่าจะหนีไปไกลเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีวี่แววเลยนะ ไม่น่าจะช่วยเพื่อนละ ทิ้งเพื่อนเฉยอะ ลองวนเช็คดูนะครับ น่าจะไปแล้ว แสดงว่าเพื่อนเนี่ย คนนี้นะครับ ไม่ได้ซื้อ MOS BURGER ให้เพื่อนกินแน่เลย ถ้าเกิดว่าซื้อให้เพื่อนกินเนี่ย เพื่อนไม่ทิ้งแน่นอนนะครับ มีอะไรไหม เฮ้ย ของได้อยู่ กระสุนผมไม่ได้เก็บมาเลยอะ เราวนไปดูตรง ทางซ้ายนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเขาเนี่ยขับรถไปไหนนะครับ คนที่หนีไปอ่ะ เฮ้ย มีเสียงปืนข้างหน้านะครับ ไกลๆเลย บนเนินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เราลองขับรถไปดูนะ ไปจอดตรงเนินทางขวาได้นะครับ เฮ้ย เสียงปืนทางซ้ายนะ ไกลๆเหมือนกันนะครับ เราวนดูข้างหน้าก่อน มีปะ มีรถจอดอยู่ แต่ว่า เอ้ย นี่ไงเจอแล้ว นอนอยู่ เฮ้ย ทางขวายิงมา เอ้า ไม่ใช่ กอง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน โดนทางขวายิงนะครับ ตัวทางขวาเนี่ยทำเสียเรื่องหมดเลย ผมว่าเราวิ่งเข้าไปยิงไม่ได้นะครับ ต้องขับรถเข้าไปนะ ไป ใช้รถเหยียบเลย วางสโมกเหรอ เหยียบเลย หน้าเรา นี่ไง สวย เก็บงานเลย วนเก็บงานนะ ผมว่าเราวนรถไปดูนะครับ ทางซ้ายอ่ะ ตัวที่เขายิงเราตอนแรกอ่ะ ไม่รู้ว่าที่เดียวกันแล้วก็ยังอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าในบ้านเนี่ยเงียบนะครับ ไม่มีเสียงเท้านะ บ้านด้านหน้าเราหรือเปล่า เฮ้ย เสียงปืนอยู่ข้างหน้าเรา ไปเอาตัวข้างหน้าดีกว่าไป ชัวร์นะครับ มีเสียงปืนแล้ว นี่ไง เสียงปืนอยู่ใกล้เลย น่าจะตรงบ้านหรือเปล่านะครับ น่าจะบ้านนะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย หน้าเราเลย ใกล้เลย นี่ไง นี่ไง เจอละ แม่นอนเพลินเลยนะ เสียงปืนทางซ้ายนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเราตัวนั้นน่าจะโดนยิงน็อกไปแล้ว เราล้านเลย ตรงนี้มันโล่งเกินไปนะครับ ซ้ำแล้วก็รีบออกนะ อันตรายนะครับ ไปเอาตัว ตัวใกล้นะครับ เสียงปืนทางขวาเรา น่าจะในบ้าน เอ้ย ในห้องน้ำนะ น่าจะใช่นะครับ มีตัวทางซ้ายด้วย เขาเคาะใครอ่ะ เอาเรียบร้อยโดนชนเลย น่าจะเพื่อนเขาหรือเปล่านะทางซ้าย เอ้ย ข้างหน้าเรายิงมา เราถอยออกนะ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ข้างหน้าเรา ไม่ได้ละ เราบินก่อน กลัวรถระเบิดนะครับ เฮ้ย ลูกซองด้วย โอ้โห มาละ ชาร์จละ ระวังนะ สแนปยิงนะครับ เฮ้ย สวย แม่เกือบไป ลูกซองนะ ต้องใจเย็นๆนะครับ เราต้องปั๊มยาครับ แล้วก็ ผมว่าต้องไปเอารถน่ะ เพราะถ้าเกิดว่าบินเข้าไปในวงเนี่ย จังหวะลงจอดอ่ะ มีโอกาสโดนยิงได้นะครับ อันตรายนะ อย่างน้อยเนี่ย เราใช้รถก่อนนะครับ ถ้าเจอใครอ่ะ รถก็ยังป้องกันเราได้นะ เราต้องข้ามไปชาร์จฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าเสียงปืนเนี่ย อยู่ฝั่งนู้นเลย แต่ว่าจังหวะที่วิ่งไปเอารถเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับ ดูแล้วเนี่ย เขาน่าจะดักเราอยู่นะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไป เดี๋ยวเราบินเข้าไปนะครับ แล้วก็วางสโมกใส่รถนะ ระวังด้วยนะครับ ฝั่งนู้นน่ะ น่าจะมองเราอยู่นะ วางทางซ้ายด้วย ดูแล้วไม่น่าพอนะครับ เราวางด้านหลังอีกลูกนะ เพราะว่าจังหวะเราขึ้นรถแล้วก็ถอยออกเนี่ย มีโอกาสโดนยิงหลังได้นะครับ นี่ไง เอ้ย โอ้โห โอ้โห เกือบตาย ต้องปั๊มยาน่ะ วงเปลี่ยนแล้วนะครับ เหลือประมาณห้าสิบวินะ เราต้องรีบปั๊มยานะครับ วงบีบออกไปทางซ้ายนะ ระวังทางขวาด้วยนะครับ ระวังสโมกไว้เนี่ย เผื่อไว้นะ เพราะว่าทางขวาเราโล่งมากเลย ไป ด่วนๆเลยนะครับ มีตัวตายวงนะ เหลือสี่คนแล้ว ที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย มีเสียงปืนนะ อยู่ใกล้เลย เนี่ยทางขวา เฮ้ยด้านหน้าเรา โอ้โห เพียบเลย ไม่ได้แล้ว เราต้องจอดเล่นตรงบ้านนะครับ เอาหลังก่อน เฮ้ย ติดติดติด งานเข้าแล้ว ต้องปั๊มยา รถจะระเบิดด้วย ระวังนะ ปั๊มยารอฟังเสียงเท้านะครับ มาแล้วมาแล้ว ทางขวาเรา น่าจะอ้อมไปทางซ้ายนะ มาแล้ว หน้าประตู ไม่ได้นะครับ เปิดไปเนี่ยเสียเปรียบนะ ต้องออกอะ่ะ อยู่นอกบ้านแบบเนี้ย ผมไม่กล้ายืนเฉยๆนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าโดนล้อมบ้านหรือเปล่า เฮ้ย มาละ หน้าเรา สวย หืม ลูกซองด้วย เฮ้ย หน้าเรา โล่งเลย ตัวนี้ น็อก เก็บงานเลย เก็บตัวนี้ก่อน เฮ้ย โอ้โห เกือบ เอ้า โหเอ้ย โอ้โห ไม่น่าเลย ผมไม่ใจร้อนนะครับ ถ้าเกิดว่าปั๊มยาก่อนเนี่ย ได้เปรียบเห็นๆนะ เพราะว่าเราอยู่ในกำแพงนะ